แล้วเมื่อคืนนี้มาปล่อยน้ำออก ไปถ่ายเกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับ น้ำมันหลาย ย้านรถเกี่ยวลงบ่ได้ ปล่อยไว้เบิดคืนละ แล้วก็สั่งบ่วงดักหนูมาพอดี ก็เลยไปใส่ไว้ ไปเลาะอยู่บนคันนาน่ะมีทางเดินหนูอยู่อันเดียว ไปใส่ไว้หลังหนึ่ง เดี๋ยวเราไปพยายามเบิ่งดูมันสิมีแนวไปติดบ่ ไปเบิ่งก่อน ไปไปเบิ่งนำกันครับ โอ้เสียงปลา น้ำหลายแฮงนี่ อ่ะเฮามายามเบิ่งว่าที่เฮาใส่ดักบ่วงดักหนูไว้เมื่อคืนนี้ มันสิเป็นท่าบ่มันสิมีแนวมาติดให้บ่ ไกลเติบเดะ แต่ว่าหนาอยู่นี่มันบ่ค่อยมีหนูงงคือกัน บ่รู้ว่าอยู่นี่สิมีหนูติดให้เราบ่ อ้าวตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบาดนี้กึกกึกหลังเดียวรู้เรื่องเลย ป๊าด ตัวบักใหญ่ โอ้ อันเดียวนึงก็จะมันติด เดี๋ยวมึงเด้อ อุ้ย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 โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง หลักเดียวอีหลี เป็นจังได <laughs> โอ้งึดหลายงึดหลาย เห็น เห็นคุยเดียวเห็นมองเดียวใส่ไว้หลังเดียวอีหลี <laughs> โอ้หมานเติบพี่น้องเอา เอาโอเคโอเค เดี๋ยวจะไอ้นั่นกันโอ้ตัวใหญ่เติบนี่ดิ เป็นจังไดเจ้าว่า โอ้ ปาดอืม พอซื้ออยู่ กับดักรุ่นนี่พอซื้ออยู่พอซื้ออยู่ เออ เดี๋ยวได้สิยามมาจ้ะไปเด้ง ตัวเดียวอีหลีหมานอีหลีกับดักกันนี่ บ่ธรรมดาติดแอลใส่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ อยู่คิงนิ่งเลย โอ้ ใส่หลังเดียวอีหลีอ่ะแล้วได้เสยโอ้ตายตายตายสุดยอดสุดยอดคือว่าหมาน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  เออนี่คือว่าดวงดีตัวครับคนหมานหากินหมานตัว เห็นบ่เนี่ยตัวบักไงเลยเกือบโลแล้ววะ นี่บ่นี่ ฮัดแอลล็อกจอกอย่างดี เออ นี่บ่คือดวงคนหากินหมาน สุดยอดไว้พอกันคลิปหน้าเต็มๆว่าสิไปใส่ไต่ต่อ หลังเดียวได้นี่บ่ธรรมดาเนี่ย สุดยอดสุดยอด ถือว่าประสบความสำเร็จครับ <laughs> โอ้ยเนาะไผสิฮู้ว่ามันก็สิหมานปานนี้ ใส่ไว้หลังเดียวอีหลีโคโลล่ะ เออ ไป มานี่ก็เกี่ยวเข่าพี่น้องเฮา พุ่นนะ อืม เห็นบ่คนมันหมานเนาะ ใส่ไว้มีสั่งซื้อมาเมื่อวานนี่สิบหลัง ส่งมาหอดยามมื้อแลงเมื่อคืนนี้มาเปิดน้ำก็เลยมาใส่ถิ่มไว้ หลังเดียวโคโลเห็นทางหนู บ่คิดว่าเพิ่นสิมาติดให้อีหลีถือว่าสุดยอดครับหมานอยู่ เนี่ยมื้อหน้าสิลงคลิปเต็มๆว่าไปลงใส่เต็มๆว่าสิได้หลายตัวบ่ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปล่าหนูโดยเฉพาะอันนี้แค่เซิร์ฟๆที่พี่น้อง เห็นบ่เพิ่นว่าบ่วงของแท้ ของเขาดีจริงๆสั่งผ่านแอปดำครับของเขาดี สั่งเลยครับ